อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะเช้าวันนี้สาวปทุมจะทำอะไรเช้าวันนี้สาวปทุมจะมาทำโจ๊ก เนี่ย เอาข้าวสวยอ่ะข้าวกล้องใช้ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็มีส่วนผสม ข้าวกล้อง แล้วก็กุ้ง เดี๋ยวเราก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆๆแล้วก็ไก่สับเองด้วยมือนะคะอย่าไปใช้เครื่องใช้เครื่องแล้วมันจะเละไป แล้วก็เครื่องผัดมีอะไรอ่ะมีหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมนิดนึงเดี๋ยวมันจะเหม็นกระเทียมเกินไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศ เพื่อให้รสชาติมันอร่อยมันออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะทีนี้เรามาดูการ ไปปั่นข้าวกันเลยเพื่อจะต้ม
อืม
ค่ะเนี่ยเรามีส่วนผสมของเครื่องเสร็จปุ๊บนี่เราก็มาปั่นข้าวเพื่อจะต้มเพื่อจะทำโจ๊กเราต้องโจ๊กนี่ต้องให้เละนะคะ โจ๊กนี่ต้องเละเลย ปั่น เนี่ยเรามาปั่นกัน ปั่นโจ๊กให้ละเอียดเลย น้ำมันรำข้าว อย่าไปใส่น้ำมันปาล์มเวลาผัดเนี่ยต้องใส่น้ำมันพริก โอ
โอ้้
ยฉุยฉายกระเด็นกระดอน
ยไปแล้ว
เนี่ย ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอมเลย ผัดสักแป๊บหนึ่งให้หอม
นี่โจ๊กภาคไหนอ่ะโจ๊กภาคไหน
ภาคกลางภาคกลางโจ๊กภาคกลางแต่มันก็ทำสูตรไม่เหมือนกันหรอกนะบาง
อ๋อ อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่บ้านแล้วแต่รสชาติที่เราจะกินอ่ะ ของเราอยากให้มีสีสัน เราก็เลยใส่มะเขือเทศลงไปด้วย มันสีสันแล้วก็รสชาติด้วยนะไม่ใช่สีสันอย่างเดียว แล้วใส่ไก่ลงไปเลย กุ้งไว้ใส่ที่หลัง เดี๋ยวมันเอาคุก เนี่ย เราก็ผัดเลยเปิดไฟแรงๆ กุ้งลงมาแล้วตัวไม่เป็นไร แล้วก็ผัดไปผัดไปผัดจนสุกแล้วค่ะ สุกสัก 80-90% 80% แล้วก็คอยปรุง กดออก ถ้าน้ำแห้งเราก็ใส่น้ำต้ม
น้ำสต๊อกเหรอ
น้ำสต๊อกน้ำซุปที่เราต้มไว้
น้ำสต๊อกไก่หรือเปล่า
ใช่น้ำสต๊อกไก่
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นนะ
มันเพิ่มรส
หนุ่มพังงาเดี๋ยวนี้เก่งนะ
มันเพิ่มรสชาติไปเลยใช่ป่ะอ๋อไม่บอกเขาก็ไม่รู้หรอเดี๋ยวก็นึกว่าใส่น้ำเปล่าเดี๋ยวมันจะอ๋
โอ้ยใช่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  โอ้ โอ้
อน้ำสต๊อกไก่นี่ไม่เพิ่มรสชาติ
เดี๋ยวนี้หนุ่มพังงาไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะคะ
แล้วก็ พอเดือดได้ที่น้ำสต๊อกสุกก็ นี่พอมาเติมในนี่แหละครับทำให้รสชาติอร่อยขึ้น
เก่ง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  ต้องอย่างนั้นแหละ ช่วยกัน เนี่ย ถ้าใส่มะเขือเทศแล้วมันจะมีความหอม ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อน อันนี้คนเป็นเบาหวานก็เซฟๆเลยก็ได้ แล้วแต่รสชาติที่เราอยากกินเลยเราปรุงตามใจเราเลย เนี่ยสาวปทุมมาให้มาทำว่าเช้าเนี่ยเราทำอะไรให้สามีให้ครอบครัวเรากิน เนี่ยค่ะ สำคัญนะเช้าเช้าอาหารเช้าเนี่ย สำคัญมาก อย่ามองข้ามเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว น้ำปลานิดนึงซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว อย่างละนิด ปรุงทิพย์เดี๋ยวเบาออกนะ เนี่ยปรุงทิพย์ใส่ปรุงทิพย์ไปนิดนึง มันจะทำให้นัว กลมกล่อม อันนี้โจ๊ก โจ๊กเช้าเช้าอาหารเช้า แล้วบางนะ
หอมน่ากินซะเหลือเกิ
แล้วก็ต้มไข่แบบเป็นไข่มะตูมอ่ะ
น
หอมเลยอ่ะบาง
หอม
หอม อ่ะใส่กุ้งลงไปเลย ใส่กุ้งลงไป
ปรุงพอแดงแล้วมันสวยนะสุกแล้วอ่ะ
สวย สวยอย่างเดียวไม่ว่าแล้วหวานหอมอร่อย ชิม เนี่ยไม่ได้ขี้หก เนี่ยแล้วเราก็ต้มเลยนี่น้ำซุปมัน น้ำซุปของที่เราต้มตะเกียบค่ะ เนี่ยแล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่ข้าวที่เราบดตะเกียบเคี่ยวไปเลยนะบางเคี่ยวไปเลย
โอ้โหมาดูครับพี่น้อง เดือดปลอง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 นะครับ ถ้วยโหม ครับโหมโหมอย่างแรงเลยแกเดือดนะ เคี้ยวไปสักพักเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระเด็นเนี่ยโจ๊ก เนี่ยแค่เลยเห็นป่ะ เนี่ย
นี่จะเสร็จเสร็จแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะกินได้เลยเดี๋ยวไปดูตอนจัดจาน
โอ้โห เลยน่ากินนั่นเด็กเรื่อง น่ากินน่ากินมาก
เพราะมันเป็นข้าวกล้องบางที่มันเหลืองนี่ข้าวกล้องไง
โอ้โหข้าวกล้องเผื่อสุขภาพแล้วเลยนี่
แต่ถ้าเป็นข้าว ขาวก็มันก็จะขาวอะนะนี่เป็นข้าวกล้อง
เผื่อสุขภาพ
อ่า
ใส่ไข่
ใส่ไข่ ไข่ลวกเป็น ยางมะตูม
ตอนนี้ปรุงแล้วนะครับนี่
เนี่ยไข่ใส่อย่างนี้เลยต้มอย่างนี้เลยนะคะ ให้ดูอ่ะตีนะใส่ลงไป
โอ้ อืม
ใส่ไปเลย ใส่กุ้งสักตัว
อืมน่ากิน
แล้วก็ใส่ผักไป แล้วก็
อืม
น่ะของโบราณจริงๆมันต้องมีหมี่กรอบด้วยนะคะ
เฮ้ยมันน่ากินปะเนี่ย
เนี่ยใส่หมี่กรอบไปด้วย โอ
โอ้้ย
โอ้ย อายาลังกันเลยบ้าง
อายาละกะ
เดี๋ยวจะชิมให้ดู ชิมเสียงการกินให้ดู
อืม
นะ
วันนี้ถ้าปทุมไม่ออกโกลงเลย
วันนี้ไม่ออกกล้องค่ะ
อืม
เนี่ย
ทำให้คนตุ้งไส้หลาวเลย
ตัก เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ย
เขาตุ้งไส้หลาวโอ้ทุยนี่แหละ
เห็นยังเห็นยัง กินให้ดู
อืม
แซ่บ
เสียงมันอืม
อร่อยมาก
อืม ตักมายุดเลยเลย
นะ
ก็จริงๆ
เนี่ยไปทำกินลองไปทำกินดู สูตรง่ายๆแบบสาวปทุมโอเคอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อืม